แล้วมีโองการ สั่งอำมาตย์ ผู้จงรักภักดี เป็นที่ไว้วางพระหฤทัย ให้ดำรงรักษาพระนคร ตรัสว่า ท่านจงบำรุงรักษาบ้านเมืองของเรา อย่าให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อน จงเร่งกำจัดศัตรูของบ้านเมือง และให้ดูแลพระมารดาของเราให้จงดี เสมือนเมื่อเรายังอยู่ในพระนครนั้นเถิด แล้วจึงตรัสสั่งขุนพล ผู้มีกำลังกล้าแข็ง ให้รีบตระเตรียมกองทัพ พรั่งพร้อมด้วย พลสี่เหล่าอันกล้าหาญในการศึก ให้จัดให้เสร็จสรรพทุกหมวดหมู่ ตามกระบวนการยกทัพ ตรัสว่าเราจะยกทัพไปในวันพรุ่ง เจ้าจงไปเตรียมทัพให้เสด็จโดยฉับพลัน ครั้นสั่งขุนพลเสร็จแล้ว ก็เสด็จมายังพระตำหนักพระมเหสี ตรัสปลอบประโลมพระมเหสีว่า พระน้อง จงอยู่ดีเถิด พี่จะขอลาไปก่อน พระน้องอยู่ข้างหลัง อย่าได้มีความเศร้าโศกใจ ไม่ช้าพี่ก็จะกลับคืนมาหาพระน้อง พระนางลักษณาวดี ได้ฟังก็รู้สึกเจ็บช้ำในพระทัย มีความเป็นทุกข์ดังว่าเลือดตาจะหยดย้อย ทรงร่ำไห้น้ำพระเนตรฟูมฟาย นางประนมหัตถ์ถวายบังคมทูลว่า เหตุใดพระองค์ จึงได้ละข้าพระบาทไว้แต่ผู้เดียว หนทางที่พระองค์จะเสด็จไปนั้น มันห่างไกล เป็นทางเปลี่ยว เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย มีภูตผีปีศาจหลอกหลอน ปรากฏตัวให้เห็นต่างๆข้าพระบาท ให้นึกกลัวศัตรูทั้งข้างหน้าและหลัง หากต้องสูญเสียพระองค์แล้ว ก็เท่ากับดวงตาทั้งสองของข้าพระบาท ได้ดับสูญไปด้วย จงอย่าได้เสด็จไปเลยพระเจ้าค่ะ จงอยู่ปกเกล้าข้าพระบาทเถิด อย่าเสด็จจากข้าพระบาทไปเลย พระลอตรัสว่า พระน้องเอ๋ย บรรดาสิ่งทั้งหลายในโลก ล้วนเป็นอนิจจังไม่เที่ยง มีสิ่งที่เที่ยงแท้อยู่ก็คือ บุญ และบาปสองอย่างนี้เท่านั้น เป็นเสมือนเงาที่ติดตัวเราตลอดเวลา มนุษย์เราก็ย่อมเป็นไปตามบุญและบาปที่จะบันดาลให้เป็นไป การที่พี่ต้องจากพระน้องไปในครั้งนี้ พี่ก็มีความทุกข์ใจด้วย ว่าพี่จะต้องจากพระน้อง ผู้ได้อยู่ร่วมกัน ไปหาผู้อื่น ซึ่งอาจจะคลาดแคล้วไม่สมหวังก็ได้ แต่ว่าหากพี่จะคงอยู่ที่นี่ ก็ให้เจ็บช้ำใจด้วยความรัก พี่จึงต้องจำจากพระน้องไปในไม่ช้าดอก แล้วพี่จะกลับมาหาพระน้อง นางลักษณวดีก็ตรัสว่า เมื่อพระองค์เสด็จไปแล้ว และได้สองนางสมพระประสงค์ ที่ไหนเลยพระองค์จะกลับคืนมาเป็นที่พึ่งของพระน้องอีก อย่าได้นึกหมายเลย ว่าสองนางจะยอมให้พระองค์กลับมา ทั้งสองนางก็จะเล้าโลมกักขังพระองค์เอาไว้ในวัง พระลอก็ตรัสตอบว่า การที่พี่จะจากพระน้องไปในครั้งนี้ มิใช่เพราะเกลียดชังพระน้อง และก็ใช่ว่าจะตัดความรักขาดเสียได้เมื่อไหร่ ที่จะจากพระน้องไป ก็เท่ากับเด็ดบัวย่อมต้องมีใยติดอยู่ พี่จะไม่ลืมพระน้องจริงๆ อย่าได้ร้อนพระทัยไปเลย พระนางเห็นว่าสิ้นบุญของพระนาง ที่จะทัดทานพระสวามีได้แล้ว ก็ซบพระพักตร์ลงณพระบาททั้งสองของพระสวามี คร่ำครวญร่ำไห้ แล้วสยายพระเกศา เช็ดบาทพระสวามีเอาไว้เป็นมิ่งขวัญ ครั้นพระลอเห็นว่าพระราชายาทรงโศกาอาดูรเพิ่มพูนขึ้น ก็ทรงตรัสปลอบประโลมว่า พระน้องเอ๋ย อย่าได้ร้องไห้ไปเลย จะเป็นลางแก่พี่ที่จะเดินทางไปในกลางป่า จงดับความทุกข์เสียเถิด การร่ำไห้เป็นทุกข์ พระทัยของน้องจะทำให้โฉมของพระน้องต้องเศร้าหมองไป ครั้นปลอบประโลมพระอัครชายาแล้ว ก็ตรัสแก่ปวงพระสนมว่า เจ้าทั้งหลายอยู่ข้างหลัง ก็จงอย่าได้เศร้าโศกเป็นทุกข์เลย นางสนมทั้งหลายก็ถวายบังคมรับคำของท่าน แล้วก็ซบหน้าสะอึกสะอื้นเสียงเซ็งแซ่ มีความระหวยโรยแรงไปทั่วทุกนาง เสียงร้องไห้ดังอึงมี่ไปทั้งพระตำหนัก บรรดาขุนหมื่นอำมาตย์มนตรีทั้งหลาย ก็พากันเป็นทุกข์ใจ ประชาราษฎรก็ร่ำไห้ ตีอกด้วยความเป็นห่วงเจ้านาย พระลอเสด็จไปแล้ว บ้านเมืองจะเยือกเย็นด้วยน้ำตาของคนทั้งหลาย ที่ร้องไห้คร่ำครวญ ครั้นพระลอเห็นคนทั้งหลาย ทั้งหญิงชายพากันร้องไห้ คิดถึงพระองค์ พระทัยและพระกายก็พลอยสั่นลันทด ตรัสแก่คนทั้งหลายว่า สูเจ้าทั้งหลายเอ่ย อย่าได้เป็นทุกข์เป็นโศกกันไปนักเลย การเป็นทุกข์มากๆนั้น จะทำให้เกิดความไข้ แล้วเมื่อมีความไข้บ่อยๆ ก็จะพาให้ถึงแก่ความตาย จงอดใจเสียเถิด กว่าจะสั่งนางสนมกำนันท่วนทั่วทุกตำแหน่ง และความโศก ค่อยเคลื่อนคลายไปจากพระทัย พระจันทร์ อันส่องแสงสว่าง และหมู่ดาวทั้งหลายก็คล้อยต่ำ ขณะนั้นเป็นเวลาจวนรุ่ง พระองค์ไม่ทันจะได้บรรทม ดาวประกายพฤกษ์ก็ขึ้นณท้องฟ้า ไก่ตื่นขึ้นกระพือปีกขันเสียงระงม นกดูว่าวก็เกริ่นร้อง พระองค์ก็จึงเสด็จไปสู่ห้องสงฆ์ นางประจำห้องสงฆ์ จัดน้ำ ถวายน้ำสงฆ์ ทรงชำระพระองค์ด้วยน้ำหอมปนทอง และมีกลิ่นหอมฟุ้ง เสร็จในเวลาไม่นาน แล้วก็มาทรงสนับเพลา ที่ทำด้วยผ้าเลื่อมลาย ทรงคาดเข็มขัดงามเพลิดพราย ชายไหวนั้นห้อยยายาบ ชายแคลงมีลายเป็นเครือเถาวัลย์ เสื้อทรงนั้นหลากสี ทรงสร้อยรัดอกสังวานตาบ ทับสวง ล้วนประดับด้วยเพชรพลอยแสงแพรวพราว กำไลมือก็งดงาม พาหุรัดทำเป็นรูปคล้ายมังกร พันพระพาหา ทรงสวมแหวนอันมีรัศมีแวววาว แล้วก็ทรงมงกุฎแก้ว มีแสงสุขใส หยิบพระพิชัยอาวุธแล้วก็เสด็จดำเนิน เป็นสง่างามราวกับพญาราชสีห์เดินออกจากถ้ำแก้ว ไม่นานก็มาถึงเกย ซึ่งขุนช้าง ได้นำช้าง มาเทียบให้เสด็จทรงช้าง ก็ให้เคลื่อนพล แตรสัง พินพาดคล้อง ประโคมเคลื่อนพล ดังกึกก้องกังวานไปทั่วทั้งพระนคร พระยาชัยนุภาพ เป็นช้างที่ล้ำเลิศกว่าช้างใดๆ ชำนาญในการศึก อาจจะปราบข้าศึกให้พ่ายแพ้ไปหมด รูปทรงของพระยาช้าง ก็มีลักษณะงดงามเป็นที่พอพระทัย และเป็นพระยาช้าง ที่ทรงหวงแหน พระยาช้างทรง ทรงเครื่องมีข่ายผู้รัตคต ล้วนงาม แพรวพราว และประดับด้วยดาวทอง มีควานสองนาย ถือขอช้าง เป็นเครื่องเชิดชูพระเกียรติอันยิ่งใหญ่ พิสดูแล้ว พระลอ ก็เหมือนพระอินทร์ เสด็จมายังโลกนี้ ช้างทรง ก็ราวกับช้างทรงของพระอินทร์ ผู้เป็นจอมเทพ เหล่าทหารก็ราวกับเลื่อนลอยลงมาจากฟากฟ้า เป็นที่สรรเสริญทั่วกันไปทั้งบ้านเมือง ธงนำพลโบกเป็นสัญญาณให้เคลื่อนทัพโดยเร็ว ขุนตำรวจและสารวัตร ได้ตรวจตราให้เรียบร้อยทุกหมู่หมวด เดินเคียงกันเป็นคู่คู่ พลม้าเดินเรียงราย ขยายเป็นระยะพอควร นายกองถือทวน ปลายทวนติดพู่แดงปลิวสะบัด และ สะพายสอนแลดู หน้าครั่นคราม เครื่องแต่งม้าก็ทำอย่างบรรจง ล้วนแก้วแกมทอง งามแพรวพราว ม้าที่เข้ากระบวน กองทัพนั้น ก็เป็นม้า พันม้าสินทบ ย่างก้าว ลองเชิง ก็เป็นสง่างามยิ่งนัก และส่งเสียงร้องคึกคัก เก่งกล้าสู้ศึกไม่มีแพ้ คนขี่ก็เข้มแข็ง ล้วนเป็นนายม้าที่ได้รับพระราชทานยศเป็นขุนม้า หมื่นม้า พันม้า นายม้า แต่งตนงดงามตามเสด็จพระรอ เป็นขบวนมากมาย ที่นำเสด็จก็มาก ที่เป็นกระบวนตามมาก็แปลกๆ อย่างที่แซงซ้ายแซงขวา กระบวนก็ยังดูมากมายหลายหลากแลดูงามตา และจะนับก็มิถ้วน ล้วนแล้วต้องเป็นม้าที่มีลักษณะดีเลิศ เป็นม้าที่งามยิ่งของบ้านเมือง งามหมดทุกตัว งามยิ่งกว่า ม้าในสวรรค์ จะแลดูพลเดินเท้าก็งามสง่า ส่วนธงนำทัพนั้น ก็งามระยับเลยทีเดียว พลเดินเท้า ก็เรียงกันมาเป็นลำดับ มีกองร้อย กองพัน กองแล่น มีพวกขุนหมื่น แห่กันมาเป็นขนัด ท่าทางร่าเริง ดูน่าครั่นคราม และยังมีพลดาบ พลดั้ง พลธนูอาบยาพิษ พลหอกท่าทางห้าวหาญ มีพลง้าว พลเขน พลเสโล พลโตมอน พลปืนไฟ ล้วนแต่กล้าหาญโออาสง่างาม มีนายทหารและพลเดินตามกันเป็นขบวน ส่วนพวก ขุนทัพนั้นขี่ช้าง ที่มีกำลังกล้าแข็ง มีพวกถือดาบนำหน้า พวกนี้ก็แต่งตัวติดขนนก ดูราวกับพญาครุฑ แล้วก็มีนายแวงซ้ายนายแวงขวาอีกมากมาย รวมทั้งแวงหน้าในแวงหลัง มี จตุสังฆบาท เป็นทหารรักษาพระองค์ แล้วก็รวมทั้ง นาย สี่เท้าช้าง คอยป้องกันรักษาช้างทรง พวกนี้ เดินล้อมช้างทรง ในขณะเสด็จ ขบวนช้างที่นำหน้านั้น ล้วนแต่เป็นช้างที่แต่งงามเลิศทุกประการ เช่นช้างทรงของราชาธิราช เหล่าทหารที่แห่ห้อม ตามเสด็จ และเครื่องแต่งงามล้วนพร้อมสรรพ ส่วนเครื่องสูงก็มีกลิ้งกลด ชุมสายมยุรฉัตร กันชิง พัดโบกจามอน ล้วนวิจิตรการตา พัดโบกและจามอนนั้นอยู่สองข้าง และพัดถวายอย่างช้าๆยังมีราชูปโภคนานาประการไว้ในขบวนเสด็จ มีคานหามหาบเก้าอี้ มีนายพลผู้กล้า แห่หน้าแห่หลังทั้งซ้ายขวา เหลือที่จะนับได้ถ้วน และยังมีขบวนรอบนอกเป็นชั้นๆออกไปอีก เสียงแต่สังพินพาด กึกก้องสะเทือนไปทั้งแผ่นดิน การที่พระรอราชาบดีเสด็จในครั้งนี้ ดูสง่าหน้าครั่นคราม และงามตายิ่งกว่าครั้งใดๆทั้งสิ้น พระองค์ท่านงามสุขใส ราวกับพระจันทร์ เมื่อเสด็จไป ก็งามเหมือนพระจันทร์ลอยสว่างอยู่ในฟากฟ้า ส่วนดาวที่เรียงรายอยู่นั้น ก็เหมือนเหล่าทหาร ที่เรียงรายห้อมล้อมตามเสด็จพระองค์ พระองค์ทอดพระเนตรบ้านเรือน นาและสวนของราษฎร เห็นไร่นาแล้ว ให้นึกไปถึงพระน้องนาง ทรงลำพึงว่า ป่านนี้ น้อง คงกำลังคร่ำครวญถึงพี่ น้องคงระทดระทวย ตรมเตรียมใจ ไม่มีผู้ใดจะปลอบน้อง ถึงพี่จะจากไป แต่ก็ไม่อาจจะจากน้องไปได้เลย แต่ครั้นจะคิดกลับคืนบ้านเมืองเล่า ก็ยังนึกถึงนางข้างหน้าโน้น นี่จะไปดี หรือว่าไม่ไปดี ไม่รู้จะประทำประการใดถูก คิดแล้วให้รู้สึกอ้างว้างใจ เป็นห่วงทั้งหน้าและหลัง พระน้องนางที่อยู่ข้างหลังนั้น ก็ล้วนที่เต็มไปด้วยความรัก แต่ว่านางที่อยู่ข้างหน้า แรงทางยาเสน่ห์ จนแม้คิดจะคืนหลัง ก็ไม่อาจที่จะตัดพระทัยกลับคืนไปได้ แรงยาเสน่ห์ ชักจูงให้พระองค์บ่ายพระพักเดินทางต่อไป พระองค์จึงให้ยกทัพ ออกเดินทางต่อไปโดยด่วน ผ่านไร่ทุ่งนาทางหลวง จนทัพยกออกไปถึงบ้านมันในชนบท กองหน้าก็จึงให้พักกองทัพ จัดทำพระพาประทับ พวก ไพร่พล ก็จัดตามแบบแผนในการประทับแรม เสร็จแล้ว พระลอก็เสด็จขึ้นไปประทับบนพระพลา พวกพลเสนา ทั้งหลายก็เฝ้าแห่แหนกันอยู่แน่นขนัด พี่เลี้ยงทั้งสองเฝ้ารับพระองค์การอยู่แทบพระบาท ส่วนชาวที่มหาดเล็ก ก็หมอบเฝ้าอยู่ตามตำแหน่ง ขณะนั้น ดวงตะวันคล้อยลงจวนใกล้ค่ำ ลมพัดเฉื่อย ชวนพระทัยให้ระลึกถึงพระน้องนาง พระองค์ทรงคำนึงถึงนางลักษณาวดี พระราชเทวีผู้เป็นที่รัก ตลอดจนสนมกำนันทั้งหลาย เมื่อคิดดังนี้ก็ว้าเหว่พระทัย ที่จำต้องจากมาทันทีทันใด เอาพระหัตถ์ลูบพระทรวง ด้วยความตรมตรอม แลเห็นดวงเดือนเหมือนพักพระน้องนางของพี่ น้องเอ๋ย จงมาหาพี่เถิด พี่กำลังรอท่าอยู่ ครั้งพิสดูอีกที ก็เห็นเป็นรูปกระต่าย ติดอยู่ก็จึงรู้ตัวว่ามิใช่พักของนาง อันดวงเดือนที่แจ่มสว่างอยู่นั้น เหมือนพักของนางที่ยิ้มแย้มอยู่ เห็นแล้วก็อยากจะกลั้นใจให้ตายไปเสีย